สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลอง Learn รู้ ช่องที่จะพาเพื่อนๆ มาคุยเรื่องการเรียนรู้ พัฒนาตัวเอง และดูแลใจไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ ผมแมก มาวันนี้ขอชวนคุยในหัวข้อที่หลายคนอาจกำลังรู้สึกอยู่ แบบไม่ต้องพูดออกมาเลย เมื่อชีวิตสู้กลับ ฟังแค่นี้ก็เจ็บแล้วนะ เราเติบโตมากับคำว่า สู้ชีวิต แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ หลายคนรู้สึกว่าทำไม ยิ่งสู้ยิ่งโดนสวนกลับแรงขึ้นทุกวัน มันเลยกลายเป็นตลกร้ายแบบพูดไปยิ้มไป แต่ในใจน่ะคือฝืนอยู่ทุกวันเลย ผมอยากชวนทุกคนลองมองใหม่ ว่าเวลาที่ชีวิตสู้กลับ จริง ๆ แล้วเรากำลังสู้กับอะไรกันแน่ บางครั้งมันอาจไม่ใช่เรื่องของโลกที่ใจร้ายหรอก แต่มันคือเราที่ฝืนกับความจริงบางอย่างอยู่ ลองคิดดูนะครับ เราอาจจะพยายามใช้ mindset แบบเดิมๆ ที่เคยใช้ได้ผลเมื่อ สิบ ปีก่อน แต่ตอนนี้มันเหมือนมือถือรุ่นเก่า โหลดแอปใหม่ไม่ได้แล้ว ความพยายามอยู่ที่ไหน แต่ความสำเร็จอาจอยู่ที่จังหวะมากกว่า บางทีชีวิตไม่ได้แย่ แต่เราเหนื่อยเพราะแบกของที่ไม่จำเป็นไว้เยอะเกินไป อยากทำให้ได้ทุกอย่าง อยากเก่งทุกเรื่อง อยากไปให้ไกลทั้งที่ยังไม่ได้พัก และพอไปไม่ถึงก็โทษตัวเองอีกว่า เราไม่เก่งพอหรือเปล่า หลายคนอาจรู้สึกว่า เออ งั้นฉันจะสู้ให้ตายเลย จะไม่ยอมแพ้อะไรทั้งนั้น แต่เดี๋ยวก่อนครับ บางสถานการณ์มันต้องไม่สู้ แต่ตั้งรับให้ดี อย่าฝืน อย่ายึดติด อย่าเปรียบเทียบ อย่าเมาหมัด ผมขอแยกให้เห็นง่ายๆแบบนี้เลยครับ ห้ามฝืน เท่ากับบางอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว ยอมรับเถอะว่ามันไม่เหมือนเดิม อย่ายึดติด เท่ากับถ้าอะไรเป็นภาระ ก็ปล่อยวาง อย่าแบกไว้ ห้ามเปรียบเทียบ เท่ากับ อย่าคิดว่าเราต้องสำเร็จเท่าคนอื่นตลอดเวลา ห้ามเมาหมัด เท่ากับพักบ้างเถอะครับ ถ้ายังไม่พร้อม อย่าฝืนไปต่อในวันที่ใจมันไม่ไหว บางครั้งการตั้งรับอย่างฉลาด ดีกว่าการสู้แบบหัวชนฝา และบางทีการไม่ทำอะไรเลยสักวัน อาจเป็นการเยียวยาที่ดีที่สุดก็ได้นะครับ ชีวิตไม่ได้ใจร้าย แต่มันอยากให้เราฟังตัวเองให้มากขึ้น ว่าอะไรสำคัญจริง ๆ ว่าเราต้องการอะไรจริง ๆ และถ้าวันนี้ยังไม่เห็นภาพปลายทาง ไม่เป็นไรเลยครับ แค่เรายังรักษาใจตัวเองให้ดีอยู่ โอกาสจะมาเสมอครับ การมีสติคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะให้ตัวเอง อยู่กับลมหายใจ อยู่กับความรู้สึกตรงหน้า ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเปรียบเทียบ ถามใจตัวเองบ้างว่า ตอนนี้ฉันโอเคไหม หัวใจของฉันต้องการอะไร ฉันต้องการหยุดพัก หรือแค่ต้องการใครสักคนเข้าใจ และอีกหนึ่งเรื่องที่อยากพูดถึงมากๆ คือ การปล่อยวาง มันไม่ใช่เรื่องของการแพ้นะครับ แต่มันคือการเลือกที่จะไม่แบกสิ่งที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป บางอย่างเราไม่ได้ควบคุมได้ บางคนเราไม่ได้เปลี่ยนเขาได้ บางความคาดหวัง มันอาจไม่เหมาะกับเราอีกแล้ว พอเราปล่อยวางสิ่งเก่าๆได้ เราจะมีพื้นที่ว่าง และในพื้นที่ว่างนั้นแหละครับ มันคือที่สำหรับสิ่งใหม่ ๆ ที่จะเข้ามา คนเราจะมีพลังขึ้นได้ ไม่ใช่เพราะฝืนไปเรื่อยๆ แต่เป็นเพราะได้พักพอ ได้วางบ้าง แล้วก็กลับมาใหม่อย่างเบา และมีแรงกว่าเดิม ก่อนจะจบตอนนี้อยากทิ้งท้ายไว้แบบนี้ครับ การตั้งรับไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ การถอยไม่ได้แปลว่าแพ้ และการดูแลใจตัวเองไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือย แต่มันคือสิ่งจำเป็นที่สุดในวันที่โลกวุ่นวายแบบนี้ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในวันนี้ครับ ถ้าวันนี้เหนื่อยมากก็แค่พักก่อน แล้วค่อยไปต่อในจังหวะที่ใจพร้อมอีกครั้งก็ไม่สายเลย ขอบคุณที่มาฟังกันในวันนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนหน้าที่ช่อง ลอง Learn รู้ ช่องที่จะพาเพื่อนๆ มาคุยเรื่องการเรียนรู้ พัฒนาตัวเอง และดูแลใจไปด้วยกันครับ แล้วอย่าลืมดูแลใจตัวเองด้วยนะครับ สวัสดีครับ